จริงๆอ่ะมันอาจจะเกิดจากนั่งทำงานคอมพิวเตอร์เมาส์วางในตำแหน่งที่มันไม่ถูกต้องคือแค่ ยี่สิบ นาทีเราควรควรแบบขยับขยับอะไรอย่างงี้การยืดเหยียดเนี่ยจะเป็น FastFacts เลยเราแค่เอาตัวเราเนี่ยยืดเหยียดกล้ามเนื้อ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Fast Fact เสิร์ฟสุขจานด่วนค่ะ
Fast Fact เสิร์ฟสุขจานด่วน
เป็นรายการที่จะพาไปเสิร์ฟ Fast Fact แบบด่วนๆ และเมนูอาหารจานด่วนกับแขกรับเชิญนะคะ โดยใน EP ที่ สอง นี้เราอยู่กันที่ไหนคะน้องกอบ
วันนี้เราอยู่กันที่ร้านนามิศาลายานะครับ ซึ่งถือว่าเป็นร้านที่บรรยากาศดีมากนะครับ เหมาะกับการพูดคุยกันในวันนี้นะครับ
อ้าวแล้วกอบเป็นอะไรเห็นทุบหลัง
ผมมีปัญหาเกี่ยวกับการปวดหลังมาสักระยะหนึ่งแล้วครับ รู้สึกว่ามันหนักขึ้นเรื่อยๆ รู้สึกเหมือนเหมือนมีใครมาขี่คออยู่ตลอดเวลาเลยครับ
เราทำงานหนักหรือเปล่าช่วงนี้
จริงๆก็ทำงานไม่ค่อยหนักมากนะครับ แต่รู้สึกว่าใช้เวลาอยู่กับหน้าจอหรือว่าอยู่กับคอมพิวเตอร์เป็นเวลานาน ไม่รู้ว่าเป็นสาเหตุปวดหลังหรือเปล่าครับ
พี่คิดว่าก่อนน่าจะเป็นออฟฟิศซินโดรมหรือเปล่า เพราะว่าเป็นโรคยอดฮิตของคนวัยทำงาน
ออฟฟิศซินโดรมเหมือนผมเคยได้ยินนะครับ แต่เอาจริงๆไม่ค่อยไม่ค่อยทราบเลยว่ามันคืออะไรอะครับ
โอเค
ครับผม
งั้นดีเลยเดี๋ยวพี่อ่ะจะพาไปทำความรู้จักเกี่ยวกับโรคออฟฟิศซินโดรมกับ
ครับ
พี่เฟิร์นวนิสลานะคะ เดี๋ยวขอต้อนรับพี่เฟิร์นวนิสลากันเลยค่ะ
อืม โอเคครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เฟิร์นวนิสราเจริญลมค่ะ
ผมอยากจะทราบว่าออฟฟิศซินโดรมเนี่ยสาเหตุมันเกิดมาจากอะไรเหรอครับ
เมื่อกี้เหมือนได้ยินแวบๆว่าแบบอ่ะช่วงนี้นั่งทำงานหน้าจอเป็นระยะเวลานานเนาะจริงๆอ่ะมันอาจจะเกิดจากสาเหตุที่เกาะมานั่งทำงานโดยที่แบบว่าจอคอมพิวเตอร์อาจจะอยู่สูงไปพื้นที่โต๊ะทำงานคอมพิวเตอร์เมาส์วางในตำแหน่งที่มันไม่ไม่ถูกต้องหรือโต๊ะต่างๆทุกอย่างมันวางในตำแหน่งที่ถูกต้องแล้วแต่กล่อมอาจจะนั่งแบบเอนไปอย่างนี้เมาส์ก็เอื้อมไปอย่างเงี้ยเราก็ควรจะแบบให้มันพอดีกับตัวเราอะอย่างกล่อมเนี่ยสูงเนาะโต๊ะทำงานกล่อมบางทีอาจจะแบบเตี้ยไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องต้องวัดในระดับของตัวเองอะค่ะ
ครับ เตี้ยไปใช่ไหมครับ
งั้นแล้วการนั่งทำงานนานๆแล้วไม่เปลี่ยนอิริยาบถมันส่งผลให้เกิดโรคออฟฟิศซินโดรมไหมคะ
ส่งผลแน่นอนค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้แบบนั่งทำงานแล้วแบบพยายามแบบลุกตั้งเวลาไว้ก็ได้ลุกเดินไปเมาท์มอยกับเพื่อนบ้างอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่อยากให้นั่งนานๆทั้งวันเนาะ
แล้วทีเนี้ยค่ะตามคอนเซปต์รายการของเราเลยก็คือ Fast Fact เสิร์ฟสุขจานด่วนนะคะถ้า Fast Fact สำหรับวัยทำงานที่สามารถทำได้แบบเร็วๆอะค่ะพี่เฟิร์นคิดว่าแนวทางไหนพอที่จะเป็น Fast Fact ได้บ้างคะ
ค่ะจริงๆการยืดเหยียดเนี่ยจะเป็น FastFacts เลยเพราะว่าเราไม่ต้องทำอะไรเลยเราแค่เอาตัวเราเนี่ยมาแบบยืดเหยียดกล้ามเนื้อการยืดเหยียดกล้ามเนื้อระหว่างวันระหว่างที่เรานั่งทำงานอยู่เนี่ย สามสี่ ชั่วโมงเนี่ยเราควรแบบยืดละคือแค่ยี่สิบนาทีเราควรควรแบบขยับขยับอะไรอย่างงี้บ้างเล็กน้อยนักกายภาพบำบัดเนี่ยเขาได้แนะนำว่าจริงๆอ่ะควรจะยืดเหยียดกล้ามเนื้อของเราเนี่ยก็คือจากกล้ามเนื้อท่อนล่างน่องขาต้นขาหน้าต้นขาหลังแล้วก็ค่อยมาเป็นหลัง คอบ่าไหล่ค่อยๆแบบจากล่างขึ้นบนเนาะจริงๆอ่ะทุกคนก็จะคิดว่าเอ้ยพี่เรานั่งทำงานอ่ะมันก็แค่ปวดแค่คอบ่าไหล่ปวดหลังอะไรเงี้ยทำไมเราถึงต้องแบบยืดตั้งแต่
อืม อืม เออใช่ค่ะทำไมต้องแบบเริ่มตั้งแต่
ขาอะไรเงี้ยจริงๆการ
ขาขึ้นมา
ดูสรีระการนั่งของเราเนี่ยข้อพับต่างๆอ่ะมันมันถูกพับอยู่เนาะเราก็แบบอยากจะแบบให้ยืดทั้งหมดเลยตั้งแต่ขาเนี่ยข้อสะโพกอะไรเงี้ยก็คือสำคัญอยู่เหมือนกันก็คืออยาก
ครับ อืม
อืม
จะให้ยืดตั้งแต่เนี่ยตั้งแต่ขาขึ้นมาถึงบนเลยอะไรเงี้ยจากล่างขึ้นบนเนาะ
อืม
ครับ
ค่ะ
งั้น ผมอยากให้พี่เฟิร์นลองแชร์เทคนิคการยืดเหยียดแบบว่าเล็กๆน้อยๆให้ให้ผมกับพี่มุกเลยไหมครับเผื่อจะเอาไปปฏิบัติใช่ใช่ครับ
ใน ในระหว่างวันเนาะของของพี่เองใช่ไหมคือจริงๆอะของพี่อะพี่จะทำง่ายมากเพราะว่าพี่จะแบบชอบก้มอย่างเงี้ยเวลาทำงานคือของพี่อะคอมพี่มันมีสองหน้าจอเนาะมีจอเล็กอย่างนี้แล้วพี่ชอบใช้แล้วแบบจะก้มอย่างนี้มันก็คือจะทำให้พี่อะปวดคอซึ่งในระหว่างวันเนี่ยพี่ก็จะ ง่ายมากก็คือ neck stretch neck stretching อ่ะเอาละซอโซ่มา <laughs> ก็คือเอามือเนี่ยจับหัวอ่ะ
ครับ
ค่ะ
มองตรงนะก่อมก่อมกับมุกต้องนั่งตรงๆ
ครับผม
อ่าค่ะ
อ่ะจับจับอย่างนี้แล้วก็ก้มลงมาตึงมันจะตึงตรงตรงคอ
ครับ
อ่าทีเนี้ยก็คือค้างไว้ประมาณหนึ่งนาทีไม่ให้มันเกินหนึ่งนาทีอย่างเงี้ยค่ะเท่านี้แล้วก็เงยขึ้นมาแล้วทีเนี้ยก็คือจะซ้ายขวาขวา <laughs> ซ้ายซ้าย
ซ้ายขวา
ซ้ายขวา
ซ้ายขวาด้วยก็คือหันหันมาประมาณสี่สิบห้าองศาเนาะแล้วก็
ซ้ายขวา
นี่ก็
นี่นะครับ
กดลงอย่างนี้เออ ค้างไว้ก่อนแล้วก็ค่อยๆเงย แล้วก็อย่าลืมเปลี่ยนข้างเปลี่ยนข้างเปลี่ยนมือ
อีกข้างหนึ่ง
ครับผม
ด้วยเนาะ
ค่ะ
นี่รู้สึกว่าตึงมากเลยนะครับตอนนี้
นี่ ตึงมากก็กดกดลงมาค้างไว้ประมาณหนึ่งหนึ่งนาทีเนาะก็คือมันก็ทำให้เราแบบรู้สึกสบายขึ้นอันนี้ก็คือมันง่ายอ่ะคือเราสามารถทำได้ตลอดเวลาแบบแวบขึ้นมาเอ้ยปวดคอปวดคอก็อ่ะกดกดอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยง่าย
อืม
จริงๆมันก็ดูทำได้ง่ายมากเลยนะครับพี่เฟิร์น
ๆทำง่าย อีกหลายท่าก็ทำคือเราไม่ต้องลุกไปไหนเลยเรานั่งอยู่กับที่ก็ทำได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะเหมาะกับวัยทำงานที่แบบว่าไม่รู้จะทำอะไรระหว่างวันก็คือมายืดเหยียดร่างกายกันดีกว่าแล้วก็ได้ประโยชน์ทางสุขภาพด้วยนะคะ
ยืด แล้วก็พี่ลืมบอกอีกอย่างหนึ่งเนาะแนวทางอีกแนวทางหนึ่งที่สำคัญมากเราต้องทำร่างกายของเราให้แข็งแรงอยู่ตลอดเวลาซึ่งตามคำแนะนำขององค์การอนามัยโลกก็คือในวัยทำงานของเราเนี่ยอายุ สิบแปดถึงห้าสิบเก้า ปีควรจะมีกิจกรรมทางกายระดับปานกลางอย่างน้อยหนึ่งร้อยห้าสิบนาทีต่อสัปดาห์หรือทำแบบในระดับหนักหนักคือแบบคือหอบเหนื่อยหอบจนเราแบบไม่สามารถพูดจบประโยคได้เจ็ดสิบห้านาทีต่อสัปดาห์อันนี้ก็คือจะเป็นอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆที่จะทำให้เราแบบห่างไกลจากกลุ่มอาการของออฟฟิศซินโดรมเนาะ
อืม
ในระหว่างนี้นะครับเดี๋ยวเราสั่งอาหารมารอเลยดีกว่าเดี๋ยวเรามาเลือกกันเลยครับ
อาหารจานด่วนเนาะ
ค่ะ
ครับผมโอ้ยอาหารก็มาเรียบร้อยแล้วนะครับ
โอ้
โอ
ครับโอ้ยน่ากิน้มากครับผม อันนี้ก็คือ
เมนู
สปาเกตตี้ผัดเบคอนใช่ไหมครับพี่เฟิร์น
สปาเกตตี้เบคอนกระเทียมผัดกระเทียมเอ้ยถูกไหมนะ
อืมผัดกระเทียม เอ๊ะเหมือนมีจะมีสลัดมาเพิ่มด้วยนะครับพี่เฟิร์นใช่ไหมครับ
อ่าใช่ เมื่อกี้พี่แอบไปสั่งหลังครัวเนาะแบบเพื่อความ
อืม
healthy ของเรานิดหน่อยใช่มีพงมีผักนิดหน่อยอุ๊ยแบบน้ำลายแตกเลย
จะได้ healthy นิดหน่อย
โหพอเห็นเมนูแล้วเดี๋ยวให้พี่เฟิร์นช่วยเล่าเลยนะคะว่าทำไมเมนูอาหารจานนี้ถึงเป็นเมนูอาหารจานด่วนแล้วก็เป็นอาหารจานโปรดของพี่เฟิร์นค่ะ
อ่ะอันนี้นะจะให้ให้กล่อมกับมุกดูคือ อันนี้ก็คือจะมีสปาเกตตี้เนาะสปาเกตตี้มันก็จะมีเส้นเส้นก็จะเป็น carb คาร์โบไฮเดรตเนาะแล้วก็จะมี
อืม
<laughs> มีไขมัน ซึ่งเนี่ยจานเนี้ยเป็นอาหารที่แบบมีพลังงานสูงมากพี่จะเปรียบอันเนี้ยกับพวกเราชาวชาวเราวัยทำงาน
ครับ อืม
มันเหมือนกับวิถีชีวิตของพวกเราที่แบบเราต้องทำงาน อันนี้เป็นคน อันนี้เป็นการยืดเหยียดทั้งสองอันมารวมกันมันคือคือทุกอย่างอ่ะมันต้อง balance กันอยู่แล้วเรา
ควบคู่กัน
ใช่เราจะกินนี้มากไปมันก็ไม่ดีแต่
ครับผม
เราก็ต้องมีอันนี้มาเสริมด้วยเหมือนกับเราคือนั่งทำงานมากไปมันก็ไม่ดีก็จะมีอาการออฟฟิศซินโดรม
ค่ะมันก็คล้ายๆกับวิถีชีวิตของคนวัยทำงานเลยนะคะที่ต้องแบบใช้หน้าจอถ้านั่งทำงานเป็นเวลานานแล้วก็ อาจจะไม่มีเวลายืดเหยียดแต่ว่าถ้าให้เลือกได้ก็อยากจะให้ยืดเหยียดสักนิดนึง
อ่ะ
อย่างเล็กน้อยใช่ไหม
คล้ายๆกับเสริม
อืม
ครับ
เสริมสลัดเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อที่เราอาจจะได้มีสุขภาพที่ดีแล้วก็สามารถทำงานได้ต่อไปเรื่อยๆอะค่ะ
เสริมเข้ามาเสริมเข้ามา มันแบบ
อืม
ใช่เราก็ต้องรักษาสุขภาพของเราให้ให้ดีขึ้นเนาะ
ค่ะแล้วถ้าอย่างเงี้ยหนูขอแบบถามเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะถ้าเกิดเราจะมีแนวทางข้อเสนอแนะหรือว่านโยบายในการส่งเสริมให้พนักงานห่างไกลจากโรคออฟฟิศซินโดรมเนี่ยค่ะเราก็จะมีแนวทางอะไรบ้างคะ
อ่านี้ขายของอีกหนึ่งอย่างเนาะจริงๆที่ทำงานของของพี่อะองค์กรพี่อะก็คือจะดีมากเลยค่ะเพราะว่าโต๊ะทำงานของทุกคนอะสามารถปรับให้มันเป็นโต๊ะยืนได้
อืม
เวลาใครที่จะแบบเบื่อที่จะนั่งก็คือสามารถยืนได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ที่ดีมากๆที่องค์กรสนับสนุนก็คือการเวิร์กช็อป
อืม
อืมครับ
การเวิร์กช็อปก็คือเป็นการแบบเดินไปประชุมไปด้วยคุยงานไปด้วยคือไม่ต้องประชุมในห้องแหละก็คือแบบเป็นกลุ่มเล็กๆเป็นทีมทีมอ่ะสามคนอ่ะไปเดินคุยกันในเรื่องนี้เรื่องนี้จริงๆในใน TPAC ของเรานี่ก็คือจะมีคู่มือคู่มือเวิร์กช็อปถ้าแบบองค์กรไหนที่สนใจก็คือมาดาวน์โหลดมาอะไรไปได้
ค่ะเป็นแบบแนวทางที่หลายๆหน่วยงานหรือว่าหลายๆองค์กรเนี่ยถ้าได้รับชมหรือว่าแม้แต่พนักงานถ้าเกิดได้รับชมแล้วอยากให้เอาไปปรับใช้ในกับองค์กรของตัวเองก็สามารถมาใช้วิธีที่พี่เฟิร์นได้แนะนำไปเมื่อกี้ได้เลยนะคะค่ะกอมเราก็ได้รู้จักกับออฟฟิศซินโดรมกันมาพอสมควรแล้วนะคะทั้ง
โอ้ดีขึ้นเลยครับ
สาเหตุอาการแนวทางในการป้องกันอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะกับแต่อีกเรื่องนึงเนี่ยหนูอยากจะแบบสอบถามพี่เฟิร์นนิดนึงว่าพี่เฟิร์นเนี่ยอยากแนะนำผลงานอะไรให้กับคนที่ชมอยู่ตอนนี้คะ
ครับ
ค่ะก็จะฝาก ฝากของฝากงานไว้นิดนึงนะคะก็คือของตัวพี่เองเนี่ยก็คือจะเป็นเจ้าของคอลัมน์
ครับผม
Get Stretching by f a r e n ที่เผยแพร่อยู่ใน บนเว็บไซต์ ที แพ็ค ของเราเนาะในนั้นก็คือจะมีอีกหลาย ๆ อย่างก็อยากจะให้ติดตาม
หนูเชื่อว่าเป็นคอลัมน์ที่มีประโยชน์มากๆสำหรับคนวัยทำงานนะคะ แล้วก็สำหรับคนวัยอื่นๆด้วยเช่นกันน่าจะเป็นนักศึกษานักเรียนเหมือนกันที่แบบทำงานนั่งหน้าจอแล้วต้องแบบ
ครับ
อ่านหนังสือแบบว่าทำงานอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะมีอาการแบบออฟฟิศซินโดรมได้เหมือนกันอะไร
โอเคครับ จริงๆต้องวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่เฟิร์นมากเลยนะครับ พอดีผมก็ได้ทราบถึงแนวทางป้องกันอ่าโรคออฟฟิศซินโดรมสำหรับผมเอง
ต่อไปต้องก่อนจะไม่ต้องใช้ไม้ทุบหลังแล้วนะคะ
อืมโอเคครับ
งั้นเดี๋ยวพวกเราขอตัวกันไปรับประทานอาหารก่อนนะคะ เดี๋ยว อี พี หน้าเราจะไป FastFacts กับแขกรับเชิญท่านไหนนะคะ
สามารถรอติดตามได้ในเพจ Facebook ศูนย์พัฒนาองค์ความรู้ด้านกิจกรรมทางกายประเทศไทยหรือว่า ที แพค สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ